ขายที่ดินแปลงสวยนะครับวิวภูเขามาพร้อมกับต้นมะพร้าวพันกว่าต้นนะครับคุณผู้ชมแปลงนี้นะฮะมีพื้นที่9ไร่2งาน82ตารางวาขายถูกครับคุณผู้ชมราคาเหมานะฮะเพียง 2,800,000 บาทเท่านั้น นะครับลักษณะของตัวที่เขาปลูกต้นมะพร้าวไว้แล้วนะครับโดยแบ่งเป็นมะพร้าว2ประเภทนะฮะตัวมะพร้าวน้ำหอมนั้นมีอยู่ 1,000 ต้นนะครับแล้วก็มีต้นมะพร้าวกะทินะครับอีก200กว่าต้นนะครับรายล้อมด้วยทุ่งนาบ่อปลานะครับแล้วก็วิวภูเขาตัวที่ตั้งนะครับตั้งอยู่ในเขตของอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ เจ้าของนั้นต้องการใช้เงินนะคุณผู้ชมก็เลยรีบขายนะในพื้นที่มี2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่1ก็จะเป็นส่วนที่เป็นบ่อปลานะครับและอีกส่วนหนึ่งเป็นสวนมะพร้าวนะครับตัวที่เป็นบ่อปลานี้มีพื้นที่ประมาณ2ไร่นะ2ไร่กว่านะครับคุณผู้ชมแล้วส่วนที่เป็นสวนนะอันนี้เขาขุดเป็นร่องสวนไว้เรียบร้อยนะครับ ต้นมะพร้าวก็ประมาณปีกว่าแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ ดูแลอีกไปอีกสักหน่อยนะฮะก็จะได้ออกผลผลิตแล้วนะครับเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะได้ พื้นที่สวนนะครับหรืออยากจะสร้างบ้านสไตล์บ้านสวนนะครับหลังนี้เหมาะเลยนะฮะคุณผู้ชมอำเภอพานนะครับซึ่งจาก แปลงนี้นะฮะถ้าหากคุณผู้ชมวิ่งมาจากเส้นถนนพหลโยธินนะครับไปก็ไม่ไกลนะประมาณสัก8กิโลนะครับตรงถนนที่เราวิ่งเข้ามานะเป็นถนน2เลนนะครับก็จะมีบางจุดที่เป็น4เลนนะฉะนั้นการเดินทางนั้นสะดวกนะครับแต่ติดอีกนิดนึงนะฮะในส่วนที่ก่อนจะถึงที่นะฮะอันนั้นก็ทางแคบนิดหน่อยนะครับก็จะเป็นช่วงสั้นๆนะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมชอบที่ บ้านสไตล์สวนอยู่แล้วนะครับแปลงนี้ก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะฮะและสำหรับในเรื่องของพวกน้ำต่างๆนะครับโซนนี้น้ำดีดินดีนะครับด้านหน้าปากซอยนั้นเป็นคลองชลประทานฉะนั้นเวลาช่วงฤดูร้อนนะครับคุณผู้ชมสามารถผันน้ำนะจากคลองชลประทานมาเติมในที่ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของฤดูฝนนะฮะตรงนี้น้ำก็ไม่ท่วมนะครับเพราะการระบายน้ำของเขานั้นดีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ในส่วนต่อมานะครับก็จะมีพื้นที่เหลืออีกนิดหน่อยนะฮะอยู่ประมาณตรงกลางนะครับประมาณสักเกือบไร่เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมสามารถสร้างบ้านได้นะครับอาจจะสร้างบ้านเป็น บ้านหลังหลักนะครับก็ตรงตำแหน่งที่ตั้งของ บ้านที่มีอยู่แล้วนะครับก็จะมีอยู่2โซนนะฮะโซนริมน้ำกับโซนที่ปลูกไว้ตรงพื้นที่เปล่านะครับ สำหรับร่องสวนของเขานะครับก็เป็นขนาดกำลังดีนะครับใช้สำหรับรดน้ำ ต้นมะพร้าวต่างๆนะครับหรืออาจจะใช้สำหรับในช่วงของเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ยังได้นะครับคุณผู้ชม เอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดนะครับพร้อมโอนเลยนะฮะคุณผู้ชม เนี่ยน้ำฉ่ำๆน้ำดีมากเลยนะฮะ สนใจนะครับติดต่อนะครับเบอร์ตามใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็เลือกดูกันได้นะครับหรือถ้าคุณผู้ชมสนใจเป็นที่นาเปล่าๆก็มีเหมือนกันนะครับ ในช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินดูภายในอีกสักนิดหน่อยนะฮะจะได้เห็นขนาดของตัว พื้นที่นะครับเราดูจากภาพโดรนอาจจะดูเหมือนไม่กว้างเท่าไหร่นะแต่ที่ของจริงนั้นกว้างขวางเลยนะครับ มุมนี้แหละครับคุณผู้ชมที่สามารถสร้างบ้านได้นะฮะ คุณผู้ชมสร้างบ้านหลังใหญ่ๆได้เลยนะครับตรงนี้ และที่สำคัญนะครับตรง หลังที่อยู่ศาลาริมน้ำหลังนี้นะฮะอันนี้เราสามารถสร้างบ้านบนน้ำได้เลยนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมนะสนใจนัดชมได้ทุกๆวันนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมดูภายในต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ที่สวนมะพร้าวนะครับทุกคน สวนมะพร้าวฉ่ำๆนะฮะมีบ่อปลาด้วยนะครับ ที่นี่น้ำไม่แห้งนะครับคุณผู้ชม ทั้งหมดเนี่ย9ไร่กว่านะฮะ9ไร่กว่าแล้วก็ตัวบ่อนี้ราวๆสัก2ไร่ได้นะครับ แล้วก็ในพื้นที่ในส่วนที่เป็นตัวสวนเนี่ยจะปลูกเป็นมะพร้าวไว้แล้วนะฮะแล้วก็จะมีที่นาอยู่ด้านหลังด้วย นะครับตรงที่เป็นริมบ่อนะคุณผู้ชม มีพื้นที่ที่ถมแล้วนะครับสร้างบ้านได้แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ เห็นเป็นวิวเขานะครับวิวทุ่งนาและวิวเขา คุณผู้ชม ในส่วนของพื้นที่สวนนะครับเขาจะเป็นมะพร้าวน้ำหอม นะฮะมะพร้าวน้ำหอมนี่โอ้โหปลูกไปเยอะมากนะ แล้วก็ตัวตรงกลางเนี่ยเขาจะขุดเป็น ร่องสวนนะครับเป็นร่องน้ำนะฮะข้อดีของเขาคือ ก็ได้ทั้งเรื่องของการรดน้ำนะครับแล้วก็เวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยผลผลิตก็ถ่าย เก็บเข้ามาง่ายนะฮะก็ใช้ในส่วนของร่องน้ำนี่แหละนะครับในการขนย้ายต่างๆนะตัวมะพร้าว อันนี้สูงประมาณ1เมตรกว่านะครับ1เมตรกว่านี่อีกสักปี 2 ปีก็ออกผลผลิตแล้วนะ ปลูกไว้เป็นพันๆต้นเลยนะครับ เยอะมากเลยคุณผู้ชม ในส่วนของพื้นที่ตรงกลางนะครับยังมีพื้นที่เหลือนะอันนี้รถเข้าออกได้นะครับจะใช้เรือใช้รถได้หมดเลย เนี่ยทั้งแปลงเลยคุณผู้ชม มีสวนมะพร้าวนะครับ ยาวจรดด้านหลังนู่นเลยนะแล้วก็ ส่วนเนี้ยตรงเนี้ยสร้างบ้านได้ นะครับถ้าหากสร้างบ้านก็จะได้วิว ที่เป็นวิวน้ำวิวเขา เนี่ยมุมนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะเป็นมุม ที่ ตำแหน่งที่ตั้งของบ้านที่ตั้งอยู่ นะฮะ ทั้งแนวเป็นสวนหมด คุณผู้ชมจะใช้ หลังเดิมนี้เป็น โครงสร้างบ้านฐานเดิมก็ได้นะครับ ถ้าใช้หลังนี้ก็ ปรับปรุงหน่อยนะคุณผู้ชมฐานรากเขาใช้งานได้ปกติเดี๋ยวผม จะขึ้นไปดูข้างบนก่อน นี่ขึ้นมาเลย ช่ำๆ โอ้โห ที่สุดของที่สุด ลมโกรกทั้งวันนะครับเนี่ยเรายืนอยู่ตรงนี้นี่คือแบบลมเย็นมากเลย นะภูเขาลูกนั้นคือดอยงามนะครับ ดอยงาม เนี่ยรอบๆบ้าน จะไปด้านหลังอีกสักหน่อยนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ โอ้โหนี่ร่องสวนแบบร่องยาวเลยนะ ดินดีครับแถวนี้ดินดีน้ำดี เวลาช่วงหน้าร้อนนะฮะ ก็จะมีคลองชลประทานคอยส่งน้ำอยู่ฉะนั้น ที่นี่สามารถผันน้ำใช้ได้ตลอดนะครับคือน้ำเนี่ยปริ่มๆเลยแล้วก็น้ำไม่ท่วมนะฮะน้ำไม่ท่วม ผมชอบน้ำแบบนี้มากนะคุณผู้ชม เวลาที่ไหนน้ำดีๆนะมันทำการเกษตรได้ดีเลย ชุ่มฉ่ำ บ่อนี้ประมาณ2 ไร่นะ2 ไร่ 1 งาน เนี่ยคุณผู้ชม อันนี้คือจุดถ่ายน้ำนะครับ เรียบร้อยคุณผู้ชม สนใจนะฮะคุยกันได้2 ล้านกว่าเองนะครับราคาไม่สูง